อะไรคือความเสี่ยง ของประเทศไทยในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
คือความเสี่ยงที่ผมดูเนี่ยก็คือเรื่องการเมืองภายในประเทศนะครับ
ครับ
การเมืองภายในประเทศถ้ามีความ มีเสถียรภาพและมีความนิ่งมีความชัดเจนเนี่ยผมคิดว่าภาคเอกชนนี่สามารถช่วยตัวเองได้เยอะนะครับถ้าในอดีตที่ผ่านมาจะสังเกตว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้การเมืองเราจะไม่มั่นคงแต่เศรษฐกิจตัวเลขอัตราการเติบโตก็ยังไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะภาคเอกชนทั้งนั้น
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าสามารถทำให้การเมืองนิ่งได้ก็เหมือนกับเป็นการช่วยผลักให้เร็วขึ้นและสามารถไปตักตวงโอกาสในตลาดโลกได้มากขึ้นแทนที่จะปล่อยให้ประเทศอื่นตักตวงเราอาจจะตักตวงอยู่ก็จริงเราอาจจะทำอยู่ก็จริงแต่ว่าช้ากว่าเขามันก็ทำให้เสียโอกาสเพราะการเสียโอกาสไปหนึ่งนาทีก็เสียโอกาสไปเป็นหลายๆปีนะครับอันนี้ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อืม ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยความเสี่ยงทางการเมืองมันสูงแต่ในขณะเดียวกัน ระบบราชการเองก็ด้วยความอาจจะเพราะความเสี่ยงทางการเมืองระบบราชการเองก็เลยดูเหมือนว่าไม่สามารถที่จะผลักดันภาคเอกชน ให้ไป อย่างที่ท่านเห็นอยากเห็นได้
ครับครับ
ตรงนี้ท่านคิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดท่านมีโอกาสเข้าไปบริหารกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งซึ่งเป็นกระทรวงเศรษฐกิจเนี่ย ท่านจะปรับปรุงตรงนี้อย่างไร
ผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยต้องปรับผมใช้คำว่า สาม เอ นะครับ
ครับ
คือข้าราชการทั้งภาคราชการกับเอกชนเนี่ยจะต้องมีทั้ง awake แล้วก็ alert แล้วก็ ahead
อืม
awake มันก็ต้องตื่นตัวตลอดเวลาและ alert จะต้องรู้ว่าอะไรเป็นช่องทางโอกาส
อืม
แล้ว ahead ต้องต้อง think ahead ต้องคิดล่วงหน้าคิดข้ามมิติของกาลเวลากับมิติของโอกาสไปข้างหน้าให้มากๆถ้าคิดได้อย่างนั้นประเทศไทยก็มีโอกาสเยอะแทนที่จะให้คนอื่นคิดเสร็จแล้วค่อยไปตามเขาโอกาสก็หายไปก็เหลือแต่เศษของโอกาสแต่ถ้าเราคิดว่าเราสามารถคิดได้ทำได้เราเดินไปข้างหน้าก่อนโอกาสเต็มๆก็จะเป็นของประเทศนะครับซึ่งผมมองเป็นอย่างนี้ดังนั้นก็ต้องปรับมิติการทำงานทั้งภาคเอกชนภาครัฐให้เดินไปข้างหน้าเร็วอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องเขตการค้าเสรีที่เรามีกับหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยถามว่าเราใช้ประโยชน์เต็มที่ไหมยังน้อยมากและยิ่งประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า อีกโอ้โหอันนี้โอกาสอีกมหาศาลซึ่งอันนี้เนี่ยประชาผู้ประกอบการไทยเนี่ย ยังไม่ค่อยได้มีความจัดเจนกับมีความชำนาญเรื่องนี้ทำไงที่จะประชาสัมพันธ์ให้เห็นภาพชัดแล้วพาไปให้เห็นจับต้องได้ว่าประเทศอื่นเขาตักตวงโอกาสยังไงเราควรจะต้องทำได้เราเป็นประเทศที่อยู่ในศูนย์กลางของภูมิภาคนี้แล้วอย่างผมยกตัวอย่างตัวอย่างเลยนะครับในอดีตที่ผ่านมาจะสังเกตว่าก่อนประเทศจีนจะเจริญขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าประเทศไทยโอกาสประเทศไทยมีมากเท่าประเทศจีนไหมมีมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเรามีความพร้อมกว่าโครงสร้างพื้นฐานเราพร้อมกว่าเงินทุนสำรองพร้อมกว่าผู้ประกอบการพร้อมกว่าแต่ทำไมจีนสามารถสร้างตลาดจากที่ไม่เคยมีสามารถสร้าง reserve ให้ตัวเองเป็นสามล้านล้านเหรียญได้ทำไมไทยตอนนั้นพร้อมกว่าทำไมทำอะไรไม่ได้เลยก็แสดงให้เห็นว่าเราข้ามช่วงมิติกาลเวลาไปโดยไม่ได้ตักตวงโอกาสเลย
เราเสียโอกาสนั้นไป
เสียโอกาสไปเยอะฮะ
แต่ในขณะเดียวกันไทยเอง เราพูดถึงอย่างที่ท่านบอกว่าจีนแล้วก็เอเชียแปซิฟิกและอาเซียนแต่ไทยเองเกิดมีความปัญหาความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านตรงนี้
ครับ ครับ
เราจะกลับเปลี่ยนสนามรบกลับมาเป็นสนามการค้าได้ไหม
ก็เนี่ยอันนี้ ใช่ใช่ครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นนโยบายอันหนึ่งของพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเช่นกันครับขอบคุณมากครับที่
ครับ
ท่านอดีตนายกชาติชัยเคยบอกว่าต้องแปลงสนามรบเป็นสนามการค้านะครับทางประเทศไทยก็เหมือนกันเมื่อเรามีโอกาสเราควรจะทำให้เป็นสนามการค้าไม่พอต้องทำให้การค้ามันสะพัดแล้วก็เจริญนะครับ แล้วก็รุ่งเรืองต่อไปด้วยซึ่งผมคิดว่านี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะถ้าไปมัวแต่ทะเลาะกันในโอกาสก็จะหายไปทั้งสองประเทศนะครับ
ท่านคิดว่าท่านถ้าเกิดพรรคชาติชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินได้มีโอกาสเป็นกระทรวงเศรษฐกิจเนี่ยจะสามารถคุยกับประเทศเพื่อนบ้านได้
ผมคิดว่าได้อยู่แล้วครับเพราะถ้าทุกฝ่ายคุยด้วยนโยบายที่ตรงกันและเห็นพ้องสอดคล้องกันเนี่ยผมคิดว่าต้องเป็นประโยชน์กับทั้งภูมิภาคอยู่นะครับ
ครับ
ประกอบกับมีอาเซียนที่จะเป็นเจ้าภาพเจ้ามือในการช่วยกันเข้ามาดูแลให้เกิดความยุติธรรมกันทั้งทุกฝ่ายซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ
เศรษฐกิจดีแล้วเนาะการเมืองนิดหนึ่งในฐานะพรรค พรรคไม่อยากเรียกว่าพรรคเล็กพรรคกลางพรรคทางเลือกก็แล้วกัน
ครับ
ในฐานะพรรคทางเลือกเนี่ยในพรรคยักษ์ใหญ่เขาชนกันอย่างเงี้ย ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินพร้อมที่จะจะเข้าไปทำอย่างจะเข้าไปแทรกตัวเองอย่างไรที่จะทำให้นโยบายเหล่านี้เป็นจริงได้
คือตอนที่เราคิดเรื่องนโยบายนะครับทางเราคิดว่าจะทำยังไงที่นโยบายที่คิดออกมาอย่าคิดว่าเป็นของพรรคต้องคิดว่าเมื่อเป็นนโยบายแล้วต้องสามารถเอาไปปฏิบัติและมี logic ที่จะ support นโยบายทุกอย่างทุกข้อนั้นเราก็คิดในในแง่ของนโยบายที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุด ถึงแม้เรามีโอกาสเข้ามาเป็นรัฐบาลเราก็สามารถทำงานได้เต็มที่เอานโยบายทั้งหมดมาปฏิบัติให้เห็นผลอย่างจริงจังแต่ในกรณีที่ไม่ได้เข้ามาร่วมรัฐบาลเนี่ยก็สามารถพรรคใหญ่ๆสามารถนำเอานโยบายที่เราคิดมาเป็นรูปธรรมเนี่ยเอาไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับประชาชนได้นี่คือสิ่งที่เราพึงปรารถนาดังนั้นพยายามคิดนโยบายที่เป็นกลางใครจะบอกประชานิยมก็ช่างใครจะบอกไม่ใช่ประชานิยมก็ช่างใครจะบอกว่าเป็นประโยชน์กับพรรคก็ช่างหรือเป็นประโยชน์กับภูมิภาคหรือจังหวัดตัวเองก็ช่างผมทางพรรคไม่ได้มองงั้นทางพรรคมองในภาพรวมทุกเรื่องว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกสัดส่วนของเศรษฐกิจยังไงเพื่อให้ทุกพรรคเนี่ยสามารถนำไปหยิบไปใช้ประโยชน์ได้เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับ
มีโอกาสไหมที่ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินจะเป็นตัวกลาง แล้วก็ ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งคุณประภาส ลิมปพันธ์หรือปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สี่อย่างคุณกรพจน์ อัศวินวิจิตรอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาได้
ผมว่า โอกาสทางการเมืองการเมืองมันก็เหมือนลูกฟุตบอลกลมๆนะครับทุกอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดไม่มีใครทราบแล้วครับว่าฟุตบอลจะเข้าประตูเมื่อไหร่นะครับดังนั้นก็ต้องทำตัวให้พร้อมที่จะให้เป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้ถึงได้อาสาตัวเองเข้ามาเป็นทางเลือกทางหนึ่งให้กับประชาชนครับ